พี่อยากได้ไลจู
ไอ้ Nightmare นี่มัน streak ใช่ไหมพี่อ๊อฟมันฆ่าแบบ
นั่นสิ
streak ใช่ไหม
ใช่มี killstreak
ใช่ควัน
โอเค
triple kill
โอเคคิดว่า
ภาพจำอย่างชัดเจน
ภาพตอนไหนละพลอยมันมีหลายภาพมากเลยนะ
เฮ้ยในที่เราไปที่แค
อุ้ยดิ้ง
อะไร
อะไร
ไมเคิลแจ็คสัน
อะไรกันครับ
ไมเคิลแจ็คสันไอ้เหี้ย
อันนั้นน่ะจังหวะนี้ต้องร้องเพลงแล้วอ่ะไป
ตุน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  ตุน
Smudge stick
อาปาเช่
เรา
เพลงของ
walking
เข้าไปในบ้านพี
ไมเคิลแจ็คสันนี่แบ่บ
ต้องตะโกนว่าแบบแอนนี่ are you okay นะ
อ้าว
ต้องอ้าวใส่เข้าไป
อันนี้ are you okay?
คือผมเพิ่ง รู้ว่าเพลงมันร้องแอนนี่
Are you okay?
are you okay เว้ยเหี้ยกู
ฉันกำลังขึ้นชั้นบน
เดี๋ยวไปหลังบ้าน
เพลงไมเคิลแจ็คสันแบบตึ้ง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 
นั่นกระจกหกด้าน
ทำไมเพลงไมเคิลมันแปลกๆวะ
ฝากหาสวิตช์ไฟในห้องนอนอันนั้นหน่อย
หนูกำลังขึ้นชั้นบนไปทางปีกขวา
สวิตช์ไฟไม่อยู่หลังบ้าน สวิตช์ไฟไม่อยู่หลังบ้านครับ
หลังฉากอาจจะหลบหลังฉากหลบได้นะคะ
ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ
สวิตช์ไฟไม่อยู่ชั้นบนจ้าไม่ได้อยู่ชั้นบนนะ
ชั้นล่างขวามือแน่เลยค่ะพี่ชาย
ห้องขวามือเหรอไปดูเลยไป
อืม
พี่เอง
อ้าว มันไม่ใช่ห้องซ้ายเหรอ
เอาเหรอห้องซ้ายเหรอไม่รู้
เอา
ห้องขวา
เหมือนกันนะพี่
ห้องบนขวาไม่มีนะ
นี่ไงอยู่ห้องนี้
อ้าวอยู่ห้องซ้ายว่ะพี่ชาย
Curse item อยู่ไหน
กำลังเดินไป
เออว่ะพอแบบเราไม่ได้เล่น Phasmo นานๆแล้วพอกลับมาเล่นมันก็แบบ
Curse item
feeling ขนลุกดีเหมือนกันนะ
ใช้ไพ่แบบ สนุกดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยเฮ้ย EMF
เฮ้ยข้างบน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 
เอ้ย ข้างบนข้างบน
มาโยนของข้างบน
ได้ยินเสียง
ห้องน้ำห้องน้ำ
เราได้ยินเสียง
งั้นเดี๋ยวหากระดูกก่อนแล้วกัน
ภาพ
กระดูกไม่เจออะอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ดิ้งรู้จักหรือเปล่าถ้าดิ้งรู้จักดิ้งจะมีความสุข
มันคือสิ่งนั้นคือมีความสุขได้ง่ายๆเงินยังไงล่ะ
โอเคเลย
ว่าดิ้งถ้าเราเป็นคนดีแล้วก็มีความสุขแล้ว
ไมเคิลแจ็คสัน Hello are you here?
ใครถ่ายเลยวะ
หนูเองหนูเอง
ไม่ได้ถ่าย เฮ้ยเจอโครงกระดูกหยิบเลยนะเอ้ยเอาใครมาถ่ายโครงกระดูก
มันจับประตูมันจับประตู
หนูหนูหนู
ทีนี้
ถ่ายละมันจับประตูเมื่อกี้
อุ้ย
เสร็จแล้วต้มเล้งด้วย
Interaction
ไมเคิล
นี่
-7 -7 -7
โล
อ่ะเอากลับบ้านด้วย
โอ้ -7 -7
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
ถ่ายอะไรฮะ
freezing
freezing ใช่ไหม
freezing freezing
Freezing freezing
ตอนนี้เราได้หลักฐานได้บ้าง
ไมเคิลแจ็คสัน are you here?
Freezing อย่างเดียวปะ ไมเคิลแจ็คสัน
Hello
มึงปิดไฟคุยกับมันเนี่ยเอ้ย orb orb orb
มี orb ด้วยเหรอ
อยู่ตรงมึงเลยอะอยู่ตรงที่เอ้ยดิ้งต้องเดินออกไปหน่อยเดินเข้าไปข้างในหน่อยดิ
โอเค
เช็คหน่อยเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่หน้าประตูไม่อยู่แล้ววะ
ข้างใน
หรือกูตาฝาดวะเมื่อกี้ แต่กูว่าใช่นะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันไม่ตอบอะฮัลโหลไมเคิลแจ็คสัน are you here?
ฉันกำลังเดินขึ้นไป
ไมเคิลไม่ตอบ
อาจจะเห็น orb ไม่ชัวร์แต่ไฟตัดเหรอ
ฉันกลัว
ผีตัดไฟ
ฉันไม่ได้ทำอะไร
ไฟตัดไฟตัด
ออบเหรอ
ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์
เชี่ยใครก็ได้ไปกินยาคนหนึ่งได้ป่ะไอ้เหี้ยไม่ได้มีใครกินยาเลย
กินแล้วกินแล้ว
สวิตช
ต้องกินยา
เดี๋ยวเอายา
ไฟอยู่ตรงไหน
ไว้ก่อน
ก่อนลืม
นะห้องซ้ายมือใช่ไหมชั้นล่าง
เลยเหรอคะ
ใช่ใช่กินไว้ก่อน
ใช่ไหม
ต้อง
มีออบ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 
โอเค
ตอนนี้แปลว่ามีออบมี Ghost Freezing Revenant Yurei Hantu Onryo เดี๋ยวนะตอน test อะไรดีอ่ะ
Test Onryo
มัน
เอ้ย test Hantu กับ Wraith อะง่าย
Hantu test อะไรอ่ะ
test ถ้ามันเดินช้าแบบโคตรช้าที่ ยังไงก็เดินไม่ถึงเราอะก็แปลว่าเป็น
โอเค
Hantu แต่
งั้นเราไปจี้ไฟ
ถ้ามันเดินแบบปุ๊บปั๊บแล้วเร็วขึ้นมาก็จะแปลว่าเป็น Wraith
เอ๊ะเพลงไมเคิลเหรอ
ฮะ มึงเดินไปทำอะไรในอ่างน้ำไอ้เหี้ย
อะไรคือคาถา summon
ฮะ มึงเดินเข้าไปอ่างน้ำทำไมผี
ใครเปิดเพลงไมเคิลวะไอ้เหี้ย
มีเหรอ
เฮ้ยได้ยินเสียงเปิดประตู
ประตูนี้ปะ
ดิฉันจะถือเทียนเข้าไป
โอเค
เป็นคาถา summon ไมเคิลแจ็คสันน่ะ
รูปถ่ายครบแล้วรูปถ่ายครบแล้ว
เราเจอ Curse Object บ้างป่ะพี่
ยังไม่เจอเลยอ่ะ
ไม่เจอยังไม่เจอเลยเลย
ดิฉันจะเอาเทียนขึ้นไปวางข้างบนนะคะ
เอาเลยครับผม อย่างน้อยก็ยังดีไม่อยู่ในห้องนอนเด็ก
เราต้องใช้อะไรอีกวะพี่
ไม่ทราบว่ามีใครเปิดน้ำไว้ไหมคะ
ไม่มีครับผีมันเปิดครับ
ไม่มี
บ้านเขารวยบ้านเขารวย
แต่ถ้าเป็นเพลงไมเคิลแจ็คสันอ่ะเราเองนะ
เขาเปิด
เราต้อง moonwalk หนีป่าวะ
ใช่เราต้อง moonwalk หนีเขา
เออว่ะ
อ๋อต้อง cleanse area ด้วย smudge stick ด้วยลืม
เดี๋ยวฉันไปหลบ
โอเคไป เดี๋ยวไปลมควันคุณไมเคิลก่อน
เฮ้ยมันไม่ค่อยเฟียวฟ้าวนะเอาจริงๆหมายถึงแบบมันเงียบจังวะ
ไม่เฟี้ยวฟ้าวเหมือนตานู้นเนอะ ตานู้นเจอคุณไมเคิลเฟี้ยวอ่ะ
ก็อาจจะเต้นเต้นจนเหนื่อยอะไรเงี้ยเราต้องเปิดเพลง summon เขาหรือเปล่า
โยนของกันแล้ว
เฮ้ยแต่ครั้งก่อน พี่ทัศน์ป่ะแม่งเปิดเพลงแล้วไม่เจอพอดีเป๊ะจังหวัดโคตรได้
ใช่ โคตรซิทคอมอ่ะ
เออว่ะ
<laughs> โอเค
กับปัชวากิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สักพักตายเองนี่ฮาเลยนะ
ก็เป็นการบูชายัญแล้วกันแจ็ค
ฟังเพลงละเฮียนนี่
เออ
แจ็คหนึ่งคน
อันนี้โอเค
ห้องนู้นหลบได้ฉากห้องขวาหลบได้
ดูเป็นผีกระจอกมากเลยอะฮันตู่ปะวะ
เออ
Ghost Event ก็ไม่ออก ฮัลโหลไมเคิล
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
หา หา object อยู่ครับ
มันไม่มีอะไรเลยวะ นี่ Truly Nightmare ปะเนี่ย
ไมเคิล
Nightmare จริงหรือเปล่า
มา อุ้ยอุ้ยโยนของแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย ไมเคิล
เข้าใจเร็วๆได้ก่อนนี่เมินท่อผีบ่เร้าใจเลยอ่ะ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยเนี่ยนี่เปิดเพลงแล้ว
ไมเคิ
เนี่ย
ก็ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย
ล
เธอลองเปิดเพลงดนตรีไทยเดิมดิเพลงจี่หอยอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะชอบก็ได้
จีหอยเหรอ
เออจัดจี่หอยให้นางหนึ่งเพลง
ขอเพลงจ่อยหีครับ เพลงจ่อยหี
คนเดียววะวะ
มันโยนของเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเนี่ยเดี๋ยวมาแน่นอนดิ้ง
มันจะมาจริงเหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องลอง มันต้องเปิดโลกใหม่ให้เขาบ้างดิวะดิ้ง
เออว่ะ
เออเขาจะได้รู้ว่าแบบเอ้ยมันมีเพลงนี้มิตินี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพื่อเป็นกำลังใจ
เออ
เออ
ให้
โอ้เด้เพื่อนเอ๋ย
เนี่ยจังหวะเนี่ยเห็นป่ะเราชวนมาแล้วเดี๋ยวเราชวนเขามาเขาก็จะออกมาจี่หอยกันแล้วเว้ยจริงๆเออเนี่ย
เออ จริง ชวนมาสังสรรค์สิ
เพราะว่าไอ้ตัวทรงพีเสดิร์ดทรงผมเขาก็ได้
ไม่เจอ cursed object เลยพี่ๆชั้นล่างอะ
พี่ไม่สน cursed object แล้วตอนนี้
อะไรเหรอ
ไอ้เหี้ยมาจริงวะ
นี่ไงเห็นป่ะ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 
ไหน
ไอ้จริงด้วย
เห็นป่ะ เห็นป่ะเราบอกแล้วเราบอกแล้วเราบอกแล้ว
โกรธ
ทำไมกูปิดก๊อกไม่ได้อ่ะ
บ้านะมันได้ผลอย่างนั้นเหรอ
เนี่ย
กูปิดก๊อกไม่ได้
เห็นไหมจีหอยอิสราเอลจีหอยอิสราเอล
ไม่ปิดก๊อกไม่ได้ เอาได้แล้วได้แล้วปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
เหี้ย
เออเนี่ยจี
เขาล่าเหรอ
จีหอยว่า
หอยอิสราเอลบอกแล้ว
กางเขนแตกเลย
หอยมันได้ผลเหรอ
เห็นปะ เห็นปะเห็นปะ เออเนี่ยชอบเพลงเนี่ยใช้ได้
มันได้ผลเหรอวะเนี่ย บ้านะ
กางเขนแตกมูลันนึงอ่ะ
เห็นว่าเราบอกแล้วศาสตร์แห่งจีหอยใช้ได้เสมอเนี่ย
เออว่า cursed item อยู่ไหนวะ
เขาชวนอ้อยซอยหอยจี
โอ้โห
ผมไม่สนผมสนแค่เพลงจีหอย
กระเข็นแตกเลยอะกระเข็นแตกเฉยอะ
เห็นปะเห็นปะเล้าใจเนี่ยเล้าใจใช้ขนาดจีซัดแตกคิดดูดิ
จีหอยขนาดไหนให้จีซับแตกอ่ะเออเป็นไงล่ะ
เราจะ
เนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ไปกับ
เห็นปะบอกปิดเพลงไงปิดแบบปิดทำไมฉันกำลังยังใส่สนุกอยู่เลยเนี่ย
เรากลัวเราหนีทันนะ
สรุปแตกหมู่เฮียได้ไป <laughs> สรุปแตกหมู่ได้ไปเซิร์ฟได้ไปเซิร์ฟกับมันอยู่ในเป็นโลกหลังความตาย
ไม่มีเดี๋ยวนะ ได้คอนเทนต์ได้คอนเทนต์
ตอนมัน
object ไม่เจอเลยอะ
นั่นดิ
พี่ไม่ได้สนใจหาโอเคเดี๋ยวพี่จะตั้งใจหาคือ
น่าจะเป็น ไม่การ์ดก็
ไม่กลางเอ้ย
ไอ้ music box แน่เลยอะชิ้นมันเล็กมากอะ
Ouija board มันอยู่หลังบ้านอะอยู่หลังบ้านวะ
อะ
มันมี Ouija board มันจะอยู่ในห้องนอนข้างหลังปะ
แล้วก็เรามาห้องนอนข้างหลัง
เอ้ยไม่ใช่ไอ้ตรงไหนวะ
หนูไปหลังบ้านมาแล้วไม่เจอนะพี่เจอ Ouija board เหรอ พี่
<laughs>
เขาเล่นลูกคอด้วยว่ะ
รอด
เชี่ย แม่ง เต็มหน้าเลยวันนี้เกือบไม่ทัน
เขาเต้นจนหอบเลยเห็นป่ะดิ
ร้องเพลง
เออแล้วหอบแฮกๆมาเลยอ่ะ
เหนื่อยเจ็บคอเลยน่ะ
เต้นจนหอบ เนี่ยนะเปิดมิติใหม่ให้ไมเคิล
เขาฟังก็เรียกพี่ กูตอบไม่ได้เดี๋ยวมันไล่หลังอยู่
เขาล่าดุจังวะ
โกรธ เราไปตั้งหลัก
หยุดหรือยังเนี่ย
เราเดานิดนึง
หยุดแล้วหยุดแล้ว ล่าดุจังวะ
พี่เจอ Ouija board เหรอ
ยังไม่เจอเลยอ่ะ
ยังไม่เจอเลย
มีการโยนของนี้ด้วย วัวออกไม่พ้นแน่เลย
ไปตั้งรับกันก่อนดีกว่า
ฉันตั้งหลักก่อนฉันตั้งหลักก่อนฉันกลัว
เออพ้น
กลัวกลัวกลัว
เฮ้ยพอดี
เหี้ย
เราต้องหา
เลยว่ะ
ปัญหาคือมันเป็นตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อ้าวไม่ใช่
เสียงเดินมันช้านะ
เราต้องหาตั้งสามอย่างมี
เราไม่ได้ยินเสียงเดิน
DOTS projector fingerprint ghost writing
ไม่
ตอนนี้เราไม่ต้องหาอะไรแล้ว
fingerprint เหมือนไม่มีอ่ะ
ไม่เว้ยดิง
เอาครบแล้วเหรอ
Nightmare มีแค่สองอย่างดิ
ในแม่มีแค่สองอย่าง
อ๋อเหรอเอาจริงเหรอ
เออแล้ว
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ย
อีกอันหนึ่งต้องเดาเอาว่าผีมันทำอะไร
ที่เหลือเราต้อง ดูพฤติกรรม
ผมว่าไม่ใช่ Revenant พี่ถ้าเป็น Revenant ผมตายไปแล้วอ่ะ
จริง
งั้นก็แปลว่าเป็นฮันตู่
เพราะตอนมัน spawn มัน spawn ใกล้ผมอ่ะแล้วคราวนี้
เมื่อกี้ใคร
มัน
ผมรีบวิ่งลงมา
เมื่อกี้ใครสปอนเซอร์
ไม่ได้สปอน
ผม
โอเคงั้นเดี๋ยวกูจะเข้าไปเสี่ยงตายให้
เอง
เดี๋ยวเราที่จะ
ได้พี่
test อะไรก่อนอันดับแรก
พี่จะ test ว่าเป็นฮันตู่ไหม <coughs> กับ test
อ่
test ยังไงอ่ะ
Revenant test มัน test ได้สองอย่าง
า
สองอย่างพร้อมกันเลยเพราะว่าถ้ามันเห็นพี่แล้วมันติดจรวดขึ้นมาแปลว่ามันเป็น
อ๋อ
Rev แต่ถ้ามันเห็นพี่แล้วมันเดินช้าลงมันยังเดินช้าเหมือนเดิมแปลว่ามันเป็นฮันตู่
Revenant อ๋อโอเค
ดังนั้น
มาป่ะเดี๋ยว
มี smudge stick รอดอยู่แหละ
ก็น่าจะรอดแหละ
พลอยมีเฮ้ยมีใครก็ได้สักคนหนึ่งอ่ะมาส่องตรงเนี้ยเผื่อตอน
โยนใส่หน้ามันนะ
โอเคเดี๋ยวจะวิ่งเข้ามา loop
ดูตอนมัน เดินทีแล้วกัน
โต๊ะข้างหลังนี่แหละ
ได้
พี่จะเข้าไปคนเดียวพี่เข้าไปด้วยไหม เอ๊ะ
มันไม่ให้พี่
มัน
ต้องส่อง
เข้าแล้วอ่ะ
อ่ะมันล็อก
ไฟม่วงเหรอ
มันไม่ให้เข้า
มันไม่ให้เข้าแล้วเอ้ามันเปิดละ
เอ้า ทำไมไม่มีมารยาทล่ะเธอ
ส่องไฟม่วงเหรอพี่
มันหายโกรธละโอเค
อะไรนะฟัง
เอามันหายโกรธแล้วเหรอ
ส่องไฟม่วงเหรอคะ
เอาไง
ส่องธรรมดานี่แหละเรารู้ว่าผีมันวิ่งเร็วไหมอะไร
ไปนะ
อ๋อโอเค
ไมเคิลแจ็คสัน
เราลองนี้แล้วกันนะ
Are you okay?
เงี้ยว
มากะทีนี้ไม่หันข้างหลังกูฮาเลยนะ
มันไม่อยู่ในห้องนี้แล้วอ๋อมันยังอยู่มันยังอยู่
อ้าวชิบหาย
ยังอยู่ยังอยู่
ใจหมด
Are you okay?
เพื่อนอยากเจอ
Are you okay? Are you okay? Are you okay? แอนนี่โคตรช้าเลยเฮียโคตรช้าเลยแอนนี่ Are you okay? Are you okay? Are you okay แอนนี่ไปละเฮีย
เหี้ยเอ้ย
กูว่ามันเดินช้านะ
ช้าผมว่าช้ามันเดินแบบไล่พี่ไม่ทันอ่ะ
มันไปแล้วพลอย
กลัว
กูว่าฮันตู่
ออกหลังบ้านดีกว่ากลัว
เป็นโอถ้าเป็นออนโอริวนี่อะไรอ่ะโอริวนี่มันทำไง
อนริวถ้า
ว่ามันเดินช้าไปหน่อยปะ
ใช่
มันเดินช้าไม่ใช่
เพราะเมื่อกี้มันไล่หลังเรา
ใช่
ไหมหรือยังไง
หรือว่าเป็นยูเลวะ
ยูเลอะยูเล
ยูเลมันจะยูเลจะ active ถ้าเราอยู่ใกล้ๆมัน
Escape ผ่านปะ
ไม่น่าใช่ยูเลนะมันดูไม่ค่อย active เท่าไหร่
ผ่านหมดผ่านหมด
ถ้า Yurei มันน่าจะเฟี้ยวฟ้าวอ่ะนี่ปะ
ไม่ยูเลจะ
ไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะ
จะ active ถ้าเราอยู่ใกล้ๆถ้าเราอยู่ไกลๆมันจะไม่สนใจเรา
หรอ
ใช่
อ่ะโอเค เราให้เป็นน้อง
มีความเป็นยูเลก็เป็นไปได้แต่ฮันตู่มันก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะมันเดินช้ามากเลย
ไอ้ตู่ดีกว่าช่วงนี้แม่ง top form เกลียดมันไป
งั้นเดี๋ยวผมเอายูเลกันเนี่ยไปลองดู
ตัดเล็บออกอ่ะเหลือยู
เฮ้ยดิ้ง
ฮันตู่
ถ้าผิดพลาดเนี่ยทีมที่ทำงานต่อจากเรานี่ตายหาเลยนะ ทีมล่านี่ส่งหมอปลามานี่ตายเลยนะไม่ได้นะคนละทีมกัน
ตายนะ
specialist ไม่เหมือนกันนะ
คุณไมเคิลไม่น่าเป็น Onryo อะ
อ่ะไปเนี่ยแหละเอาเนี่ยแหละไปแล้วนะ1 2 3กดแล้วนะ
กดเลย
โอเคกดเลย
สรุปแม่งเป็นตัวที่กูไม่ได้คาดถึง
เออ
เฮียมันอยู่เลจริงด้วย
เลย
ยูเลว่ะ